สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ถูกตัดมาโดยนางดอกกระทือพัทยานะคะเป็นของช่องเอ่อเสือซ่าเขาให้เครดิตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันไม่แปลงไม่อะไรทั้งสิ้นก็ปล่อยไปอย่างนั้นฟังกันเต็มๆไปฟังกันค่ะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร
คือวันนี้นะไม่ได้มีอะไรมากหรอก คืออยากจะให้น้องยานเนี่ยน้องยานของพี่เสือเนี่ยคือมารับฟังเรื่องราวในคดีนี้บ้างไม่ใช่ว่าอยู่ๆนี่จะบิดไปบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปเรื่อย เพราะว่ามันจะทำให้อีกคนน่ะลูกนอกไส้น่ะเดือดร้อนหนัก คือเอาเริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะ คือในการที่ว่าเราขึ้นไปพูดในช่อง สิบ จี เนี่ยคือเราไปอธิบายไทม์ไลน์ของตัวเราเอง ว่าเราเนี่ย ได้กระทำสิ่งใดไปบ้างหรือว่าเออประสบประสบ กับปัญหาอะไรมาบ้างแล้วก็อธิบายในส่วนของเราไปแล้ว หลังจากนั้นนะได้มีการเอาเราไปด่าทอหรือแม้กระทั่งเอาพวกแชท หรือเอาข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยเอาไปเปิดเผย
ค่ะถ้าคุณวีรศักดิ์ยืนยันจะเรียกดิฉันว่าน้องยานก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ดิฉันไม่ค่อยปลื้มในการเป็นน้อง ของคนอย่างคุณวีรศักดิ์สักเท่าไหร่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองด้อยค่าไปมากที่กลายเป็นน้องของคุณเพราะมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรที่จะ เป็นพี่ที่ดีได้เลยนะคะคนเป็นพี่ต้องเป็นผู้นำทางโดยเฉพาะพี่ที่เป็นผู้ชายจะต้องเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นแล้วก็ไม่ แกว่งแกว่งแกว่งไปแกว่งมานะคะ โดยที่คุณวีรศักดิ์บอกว่า คุณวิ คุณ เอ๊ะคุณวีรศักดิ์รู้แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็คือรู้แล้วใช่ไหมว่าเขามีอะไรในการจะไปสู้กับคุณวีรศักดิ์พูดถึงเรื่อง การไปขึ้นช่อง สิบ จี คุณพูดถึงการที่คุณไปขึ้นช่อง สิบ จี คุณบอกคุณไปขึ้นช่องเพื่อที่จะอธิบายเรื่องราวในส่วนของคุณไทม์ไลน์ของคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น้องยานเนี่ยไปทำให้ สาวิตรีเนี่ยเดือดร้อนโดยที่น้องยานเอาไปบิดเบือนเอาไปด่าทอตรงไหนคะมีด่าทอดิฉันเพียงแต่บอกว่าสิ่งที่คุณเล่าในช่อง สิบ จี นั้น ไม่เป็นความจริง เพราะในแชทที่คุณคุยยังคุณบอกว่าคุณกับ ไปบอกในช่อง สิบ จี ว่าคุณไม่เคยไปกระจี้กระเตียวไปกระตุ้นโทรไปหาเขาไปเย้ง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 ไปให้เขาต้องขึ้นไลฟ์ต้องขึ้นอะไรยังไง คุณทุงโทรไปครั้งเดียวถ้าเขาไม่รับคุณก็ไม่นั่นไม่นี่ ดิฉันก็เลยเอามาให้ดูว่ามันใช่เหรอคะเพราะมันมีหลักฐานอยู่ว่าคุณรัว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 แล้วก็มีการสั่งเขาต้องขึ้นไลฟ์นะตรงนี้ต้องแก้นะ มันเป็นการด่าเลยคะถ้าการพูดความจริง เอาหลักฐานมาให้เห็นว่าสิ่งที่คุณพูดหน้าช่องกระสิบจี มันไม่ใช่ความจริง ความจริงมันคืออย่างนี้ถ้านั่นคือคือเป็นการด่าก็แล้วแต่คุณเถอะค่ะเอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจค่ะแต่ตอนนี้คุณยอมรับแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณไป กล่าวหาว่าเขาเอาข้อมูลส่วนตัวมันไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ และสาวิตรีเอามาให้ฉัน ฉันกับสาวิตรีดูกันสองคนสาวิตรีไม่ผิดนะคะ แต่ถ้ามีการเอามาเปิดเผยแล้วคุณคิดว่าคุณเดือดร้อนจากการเปิดเผยคนเปิดเผยคือคนผิดความพลาดของคุณไม่รู้ใครยุคุณถ้าคุณฟ้องแจ้งความดิฉันคนเดียวคุณอาจจะได้อะไรติดปลายนวมกลับไปบ้าง แต่คุณต้องการที่จะเล่นงานสาวิตรีคุณรวบเอาสาวิตรีเข้าไปตรงนี้แหละค่ะ กลายเป็นสาวิตรี ฝั่งที่ถูกแจ้งความอาจจะได้อะไรติดปลายคางคุณไปค่ะ คุณไม่ได้ติดปลายนวมแต่คุณอาจจะได้หมัดน็อกติดปลายคางคุณไปนะคะ พูดกันซื่อๆพูดกันตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมไม่ต้องไปเป็นนิทานไม่ต้องไปเปิดเพลงแล้วก็ด่าอีชาติชั่วอีสารเลวอีนั่นอีนี่อะไรพวกนี้อยู่ ข้อมูลตรงนี้มีนะคะคุณลบไปแล้วก็จริงค่ะแต่คุณรู้ไหมว่ามีคนเขาแคปไว้ได้หมดแล้ว ไม่ว่าที่คุณกับคุณรอนจะพูดถึงอะไรยังไงมันมีหมดค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาบอกว่าที่คุณไปขึ้นพูดเป็นเพราะเราไปด่าทอคุณก่อนเรื่องนี้มันเงียบไปนานคุณแยกกันคุณก็แยกกันแบบเงียบๆไม่ได้มีใครอะไรอยู่ไม่อยู่คุณก็เปิดช่องเพลงขึ้นมา และการด่าของคุณมันทำให้คนรู้ว่าคุณหมายถึงใคร จริงไหมคุณวีรศักดิ์สาธุภาพ
แล้วก็มีการท้าทายว่าถ้าคิดว่ากระทำความผิดเนี่ย ให้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเอง พอเราพบเห็นการกระทำความผิดแล้วเนี่ย เราจึงได้มีการไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ทั้งสองบุคคล แล้วเราก็ได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยัง กลับมาว่าเราอีกว่าสิ่งที่เราไปทำตรงนี้เป็นการกลั่นแกล้งอีก
คุณวีรศักดิ์เอาหลักฐานมานิดนึงสิคะ กลับมาหาว่าเราเป็นการกลั่นแกล้งอะไรยังไงในส่วนตัวดิฉันดิฉันพูดเสมอว่าไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่ากันและดิฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยเพียงแต่ดิฉันมีสิทธิ์ที่จะขอเลื่อน ดิฉันมีสิทธิ์ที่จะอธิบาย คุณมีสิทธิ์ที่จะกล่าวหา เพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่จะแก้ตัวมันก็ต้องเป็นของดิฉัน จริงไหม แต่เห็นได้ชัดว่าคนที่คุณกลั่นแกล้งคือสาวิตรีเพราะตามกฎหมาย ไม่ได้ห้ามในการที่สาวิตรีจะเอาแชท ที่คุยกับคุณมาให้ดู ไม่ต้องดูอะไรค่ะ ถ้าบอกว่าการเอาแชทมาเปิดเผยเนี่ย ไอ้คนที่ส่งแชทให้ต้องผิดด้วยนางธิดาทิพย์ต้องผิดไหมคะเอาแชทงับงับ ไปให้นางจันสี มันต่างกันตรงไหน ถึงจะปิดหน้าปิดตาเราก็รู้ว่านั่นคือนางธิดาทิพย์คุยกับสาวิตรีมีบุคคลที่สามรู้เพราะฉะนั้นจะปิดยังไงเนี่ย จะบอกว่าที่ฉันผิดคือฉันไม่ปิดแต่ฉันเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา ฉันเป็นลูกผู้หญิงพอที่จะไม่เหมือนพวกลูกผู้ชายหลังอานบางตัว ที่งงงงเงงเงงไปด่านั่นด่านี่ไปพิมพ์ด่ารัวๆอยู่อีชาติชั่วอีสารเลวอีนั่นอีนี่สารพัดที่จะมีใส่ความหยาบคายมาใครเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อน ดิฉันยังเคยบอกเลยว่าพอเถอะ อย่าให้ต้องขุด อย่าให้คุณรอนต้องเดือดร้อนพอเถอะ คุณก็ไม่หยุด คุณก็ไม่หยุดวันนี้มาบอกว่าเราไปโวยวายว่ากันแกล้งใครโวยวาย คนที่กำลังโวยวายคือคุณต่างหาก เพราะคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นางลือ ใช่หรือไม่
คือตรงนี้เราจะมาชี้แจงตรงนี้ คือเรามาปกป้องสิทธิ์ของเรา เราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใคร แต่สิ่งที่ที่ที่สองสองคนทำนั้นน่ะ คือมันก็ทำผิดต่อเรามาก อันนั้นก็ไปว่ากัน ตามกระบวนการยุติธรรมแล้วกัน พี่รักสวัสดีจ้ะ ส่วนเรื่องที่ว่าเราดำเนินตามไปครับไปตามขั้นตอนต่างๆนานาเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งอะไรตรงไหนเลย สิ่งที่น้องยานเนี่ยเอาไปกล่าวอ้างเนี่ย ว่าเป็นลักษณะว่าเราเนี่ยไป เอ่อให้ร้ายคนนั้นให้ร้ายคนนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องจริง
คุณวีรศักดิ์เอาตรงไหนคะที่มาบอกว่าฉัน ไปบอกว่าคุณให้ร้ายคนนั้นให้ร้ายคนนี้ เพียงแต่มีการตั้งคำถามว่าทำไม ซองหมายเนี่ยมันถึงเข้าไปโพสต์อยู่ในช่องของอวตารใครเป็นคนเอาไปให้อวตารตัวคุณเองหรือเจ้าพนักงาน เพราะเทียบกันแล้วหมายที่ดิฉันได้รับกับหมายที่อยู่ในช่องของใหม่จารวัน มันเป็นจ่าหน้าซองอันเดียวกัน ตรงนี้ ไปถึงมือจระเข้ได้อย่างไร แล้วการที่คุณว่า ออกมาโพสต์เดี๋ยวต้องอย่างนู้นเดี๋ยวต้องอย่างนี้เป็นการข่มขู่หรือไม่ดิฉันมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามนะคะตัวคุณเองคุณยังบอกว่าคุณใช้สิทธิ์ของคุณกูโอ้ยโทษค่ะดิฉันไม่มีสิทธิ์หรืออย่างไรคะ คุณวีรศักดิ์ หรือคุณถือตัวว่าคุณเป็นเสือ แล้วฉันเป็นแค่ผู้หญิงก็เลยไม่มีสิทธิ์อะไร ผู้หญิงจะมีสิทธิ์แค่ ไป โอนเงินเข้าเขียนลายเซ็นของผู้ชาย แล้วก็โอนเข้าบัญชีผู้ชายเป็นแสนๆผู้หญิงมีสิทธิ์แค่นั้นเหรอคะ ผู้หญิงมีสิทธิ์แค่เปย์ผู้ชาย เปย์แมงดา อะอย่าร้อนตัวนะคะ ดิฉันแค่ถามว่าตามความคิดของคุณวีรศักดิ์เนี่ยผู้หญิงมีหน้าที่เลี้ยงดูปูเสื่อเปย์ผู้ชายเท่านั้นเหรอคะไม่มีสิทธิ์ที่จะ ตั้งคำถามว่านี่คุณขู่ฉันหรือเปล่านี่คุณประจานฉันหรือเปล่าที่คุณยังตั้งคำถามได้เลยว่าที่คุณทำเนี่ยคุณละเมิดสิทธิ์ผมหรือเปล่าคุณก็ยังไปแจ้งความได้คุณแจ้งความได้คนอื่นเขาก็ตั้งคำถามได้จริงไหมคะคุณวีรศักดิ์
เพราะฉะนั้นนะน้องยานก็เลยต้อง ได้รับ หมายเรียกให้มาเป็นผู้ต้องหาไง ส่วนขั้นตอนต่างๆนานาเนี่ยมันก็เป็น ตามขั้นตอนของเจ้าพนักงานเขา ไอ้ตรงนั้นเราไม่ได้ไปก้าวล่วง แต่ ก็พยายามไปบิดเบือน ไปบิดเบือนว่าหาว่าเราไปเร่งรัดไปบิดเบือนเรื่องนั้นเรื่องนี้จนทำให้ทางเจ้าพนักงานเขาเดือดร้อนแบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องจริง
ตั้งแต่ต้นคลิปนี้ที่นางดอกกระทือตัดมานี่นะคะ คุณวีรศักดิ์ ใส่ร้ายดิฉันหลายคำแล้วนะคะน้องยานบิดเบือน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 แม้ว่าคุณจะไม่เอ่ยชื่อจริง แต่หน้าตาคุณตัวคุณหมายที่ดิฉันได้รับน้องยานหมายถึงดิฉันแน่นอนค่ะคุณบอกน้องยานบิดเบือนมากี่ครั้งแล้วคุณบอกว่าดิฉันว่าคุณว่าคุณไปรุ่มร่ามกับเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่เดือดร้อนอันนั้นน้องยานบิดเบือนไม่ใช่เรื่องจริง ดิฉันถามอย่างนี้นะคะดิฉัน โทรไปคุยกับร้อยเวร เจ้าของคดีคนแรกนะคะตอนนี้ได้ยินว่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหมจ๊ะ <laughs> คุณลองคิดดูถ้าเขาไม่เดือดร้อนเนี่ยเขาจะเขาจะรีบบอกว่าช่วยเปลี่ยนผมออกไปเถอะครับทำไมล่ะจริงไหมคะ จริงไหมคะ เขาจะขอเปลี่ยนเรียกว่าคืออุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเปลี่ยนเลยผมไม่ไหวละ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาจะยอมเปลี่ยนทำไมคะ เรียกร้องให้เปลี่ยนด้วยรีบเปลี่ยนเลยผมไม่ไหวจริงๆเนี่ย ดิฉันโทรไปหาร้อยเวรเจ้าของคดีในขณะนั้นเนี่ย โทรไปคุยแล้วฉันก็ได้บอกตามตรงว่าดิฉันได้โทรไปคุยกับร้อยเวรแล้วร้อยเวร โอเคมากน่ารักมากแล้วก็ร้อยเวรก็ยังบอกว่าคือเหมือนกับจะถามว่าคืออยากจะ อยากจะให้คุยกับนายวีรศักดิ์นี่โดยตรงดิฉันบอกดิฉันไม่มีอะไรจะคุยแต่ถ้าเจ้าตัวฝั่งนู้นคนผู้กล่าวหาดิฉันมีอะไรอยากจะคุยกับดิฉันดิฉันยอมคุยด้วยก็ได้แต่ถ้าจะให้ออกมาถามดิฉันว่าฉันอยากคุยไหมดิฉันไม่ได้อยากคุยค่ะดิฉันจะสู้คดีไปตามครรลองเท่านั้นเองแต่ถ้าคนนั้นอยากคุย ก็ดิฉันก็อนุญาตให้เอาเบอร์โทรศัพท์ของดิฉัน ให้เขาได้ อนุญาตค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไง วันรุ่งขึ้นไอ้ไหลมานั่งพูดว่ายังไงกูรู้เบอร์อียานแล้วเดี๋ยวกูจะโทรไปอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วโดย ดิฉันก็เลยบอกว่า ถ้ามึงรู้เบอร์กูจริงๆมึง แน่จริงมึงโทรมาเดี๋ยวกูจะเล่นงานร้อยเวรที่นางลือ กูไม่ได้อนุญาตให้เอาไปให้คนอื่นนี่เป็นข้อมูลส่วนตัวกูอนุญาตให้คู่ความเท่านั้นเองเพราะ ดูเหมือนคู่ความอยากจะคุยด้วยอยากจะเคลียร์ แต่ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่เคลียร์หรอกนะดิฉันไม่ได้อยากคุยแต่ถ้าเขาอยากคุยดิฉันคุยได้ อนุญาตแต่อนุญาตให้เฉพาะคนนี้ถ้าไอ้คนคนนี้เอาไปให้คนอื่น ร้อยเวรต้องรับผิดชอบเขาเดือดร้อนไหมคะ เหมือนกับที่ภาพ ซองจดซองหมายที่ส่งไป มันไปถึงมือใหม่ชาละวันได้อย่างไรดิฉันไม่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนส่งให้ใครเป็นคนส่งให้ มันเทียบกันแล้วนะคะ แล้วก็ได้เอาให้เจ้าหน้าที่ท่านนั้นดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีแบบนี้ เขาถึงอยากออกจากคดีนี้ไงคะ เพราะทำคดีให้คุณคุณถือวิสาสะมากว่าสนิทสนมกับเขารู้จักกับเขา แล้วเขาเดือดร้อน คุณไปได้อะไรมาคุณไปรู้อะไรมาคุณเอาไปเล่าให้อี fucking ก้อยหมดไล่ไหลก็เอาไปพูดพูดพูดพร่ำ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  เสร็จแล้วพอดิฉันขู่อย่างนี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่น เป็นยังไงล่ะไอ้ไหลออกมาบอกว่าอุ้ยรู้ตั้งแต่ที่มันโทรไปที่กกตูมดิฉันไม่เคยโทรไปที่กกตูมค่ะ เพราะฉะนั้น ใครเป็นคนบอกเบอร์ดิฉันให้ไอ้ไหลรับรู้ หรือบอกให้ไอ้ไหลเล่นมุกนี้ใคร แล้วมันทำให้ตำรวจเขาเดือดร้อนไหมถ้าเขาไม่เดือดร้อนเนี่ยนะคะ คุณร้อยเวรท่านนั้นคงไม่ยินดีเป็นอย่างยิ่งเปลี่ยนตัวผมออกไปเถอะครับ ผมไม่อยากยุ่งกับเรื่องแบบนี้ผมอยากอยู่อย่างสงบสุข ไอ้เรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันไร้สาระเอาเวลาไปจับโจรดีกว่า จริงไหมคะ คุณวีรศักดิ์
สิ่งที่น้องยาเราไปพูดอ่ะ คือเราทุกอย่างเนี่ยเราให้ ทุกอย่างตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยร้องขอ ขอมายังไงเราก็ให้ขอมายังไงเราก็ให้เพื่อให้แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าทางพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปกลั่นแกล้งเลย เพราะฉะนั้นนะ คือน้องยาเนี่ยบางทีเนี่ยข้อกฎหมายของน้องยาเนี่ยบางทีเป็น กฎหมายที่งูงูปลาปลาคือไม่ได้รู้เรื่องเลย ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่าไปอวดรู้สิว่าตัวเองเนี่ยรู้กฎหมายแบบนั้นแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้จบอะไรมาเลย
แล้วคุณวีรศักดิ์จบอะไรมาล่ะคะ รู้กฎหมายแบบ แบบเสือหลังอานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ รู้กฎหมายแบบเสือลายด่างรู้กฎหมายแบบไหนคะ ถ้าบอกว่าดิฉันรู้งูปลาปลาดิฉันไม่ได้จบมาก็จริงค่ะแต่กฎหมายเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ คุณเสือเองก็รู้ดี ว่าขออะไรมาเราก็ต้องให้คุณต้องให้เพราะอะไรคุณรู้ดี คุณรู้ดีว่าทำไมถึงต้องยอมให้มา สอบปากคำ อยู่ที่ กกตูม เพราะพวกคุณไม่หยุดที่จะบอกว่าชัยนาทมันไกลนะเสียเงินนะก็ต้องไปเที่ยวชัยนาทคุณไม่หยุดที่จะแสดงให้เห็นว่า เป็นการฟ้องเพื่อจะกลั่นแกล้งให้ต้องเสียเงินเสียเวลาเดินทาง ตัวคุณเองนั่นแหละทำตัวเอง ถึง ทางนางลือต้องยอมรับ ไม่ได้มีใครร้องขอนะคะ แต่มีคนสั่งไม่ใช่หรือ <laughs> มีคนสั่งไม่ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า แล้วงวดเนี้ยโอ้ยขออะไรเราก็ให้ขอเปลี่ยนตัว ตำรวจเราก็ให้อย่างนั้นแหละคะ รู้ไหมว่าต้องยอมเพราะอะไร ถ้าไม่ยอม มีการร้องเรียนขึ้นมา เจ้าหน้าที่บางท่านอาจจะจบชีวิตราชการแบบไม่สวยนะ เราไม่ได้อยากทำอย่างนั้นค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคุณไปทำให้เขา ต้องวุ่นวาย ถ้าคุณแจ้งความแล้ว คุณปล่อยให้ดำเนินไปตามปกติ ไม่เข้าไปจุ้นจ้านมันคงไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นละค่ะ คุณเข้าไปจุ้นจ้านเพราะอะไร คุณกลัว ว่าจะสรุป สั่งไม่ฟ้องคุณก็เลยเข้าไปจุนจ้าน ใช่หรือเปล่า ทีนี้อย่างนี้บอกน้องยานไม่รู้อะไรยังไงจำตอนที่คุณโดนบุมน้อยเล่นงานได้ไหมคะ จำที่ อนามัย ฟ้องตรงคุณโดยมีบุมน้อยเป็นแบ็คหลังให้และบุมน้อยก็ออกมาโอ้ยไอ้หนุ่มชัยนาทโดนแน่โดนแน่โดนแน่แล้วที่ดิฉันบอกว่าดิฉันจะช่วยคุณเต็มที่ดิฉันได้ช่วยคุณไหมคุณลองคิดดูดีๆการเก็บข้อมูลการเก็บหลักฐานอะไรต่างๆดิฉันได้ส่งให้คุณไหม คิดดูดีๆค่ะ แต่ดิฉันไม่เคยพูดอย่างที่โหระพาไปเที่ยวพูดว่าโอ๊ยจะเอาทนายตั้มมันดิฉันไม่เคยพูดค่ะดิฉันไม่กวนทนายตั้มด้วยเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งแบบนี้นะคะ ไม่หรอกค่ะ แต่ดิฉันช่วยเก็บข้อมูลช่วย ชี้แจงว่าอะไรจะเอาไปพิสูจน์อะไรตรงนั้นแล้วคุณก็ไปแจ้งความบุญน้อยจริงๆแต่คุณไปถอนเมื่อไหร่ล่ะคะคุณไปสมยอมกันเมื่อไหร่คะคดีกับอนามัยคุณก็ไปสมยอมกัน ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมาย ทนายที่คุณใช้ในคดีบุมน้อยก็เป็นทนายที่มาจากสาวิตรีแนะนำไม่ใช่หรือ ใช่หรือไม่ เราได้ช่วยคุณไหม เราก็ได้ทำตามที่เราพูดช่วยได้ในสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมด แต่ตัวคุณหลังจากนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่รอนมาร้องไห้ที่ห้อง หลังจากที่รอนมาร้องไห้ที่ห้องที่มีป้าถอนอยู่ด้วย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันถึงเป็นมาเป็นแบบนี้แต่ดิฉันไม่ยี่หระอะไรนะคะดิฉันจะมาชี้ให้คุณเห็นเหมือนกันว่าในสิ่งที่คุณเอามาทำเป็น เรียกน้องยานไม่บอกชื่อบอกเสียงตรงแต่คุณว่าดิฉันบิดเบือนคุณใส่ร้ายใส่ความว่าดิฉันบิดเบือนหลายคำแล้วนะคะ ถ้าดิฉันจะใช้สิทธิ์อย่างคุณบ้าง มันก็ย่อมได้จริงไหมคะ แต่ดิฉันใจกว้าง กว่าผู้ชาย บางตัวเยอะค่ะ ดิฉันใจกว้างกับคนหลายๆคนเยอะและดิฉันเป็นคนตรงไปตรงมามากกว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะเรียกร้องและดิฉันทำตามความถูกต้องตามความที่ในใจคิดว่านี่มันใช่ แล้วไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ยกเว้นว่าจะแห่นมาแอนหน้ามาเดือดร้อนเองเวลาคุณด่าผู้หญิงเวลาคุณว่าอะไรใคร หยาบคาย คุณว่าได้คุณบอกคุณมีสิทธิ์ แต่เวลาเขาโต้กลับเขาชี้แจงความจริง คุณบอกคุณจะไปใช้สิทธิ์ของคุณ ว่าเราบิดเบือนเราด่าทอคุณทำไปเลยค่ะทำไปโลดแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ผู้หญิง ดิฉันไม่รู้ว่าคุณรู้จักผู้หญิงผ่านผู้หญิงมาแบบไหนบ้างยังไงนะคะ ผู้หญิงในโลกของคุณกับผู้หญิงในโลกจริงๆเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้มีค่าเพียงแค่ เปย์เงินให้ผู้ชายเท่านั้นนะคะ เรายังมีค่าอีกหลายๆอย่าง สองมือของเราสร้างโลกค่ะ ในขณะที่สองมือของผู้ชายแมงกะจั๊วบางตัว แบมือขอ อย่าดิ้นนะคะ ดิฉันพูดโดยภาพรวมค่ะ
แล้วจะบอกอะไรให้ ที่เปลี่ยนตัวเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยอย่าลืมคำว่าเปลี่ยนตัวเจ้าพนักงานสอบสวน คือเปลี่ยนคนสอบ แต่เจ้าของคดีอ่ะเจ้าของสำนวนอ่ะคือเจ้าคนเดิม อาเฉลยก็ได้ คืออย่างคราวหน้าคราวหน้าถ้ามารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย คนที่สอบเนี่ยจะเป็นคนกลาง คือจะเป็น ผู้กำกับสอบเองก็ได้ หลังจากนั้น คือไม่ต้องไปรอหลักฐานอะไรเพิ่มแล้วเพราะน้องยานให้มาหมดแล้วตอนนี้ ก็สามารถพอมา พอมารับทราบข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บเนี่ยทางเราเนี่ยจะส่งตัวไปเลยไปให้อัยการเลยส่งฟ้องเลย น้องยานรู้จุดนี้ไหม ทำไมเราถึงขยายสัญญาเอ้ขยายเวลาให้เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เพราะเราไม่ต้องไปสอบใหม่ไม่ต้องไปสอบเพิ่มไม่ต้องไปอะไรยังไงเพราะน้องยานเป็นคนให้ให้มาเองทุกอย่าง
โอ้โห รู้ดีขนาดนี้อย่างนี้ไม่ต้องรอก็ได้มั้งคะ ไม่ต้องรอดิฉันก็ได้มั้งคะ คุณบอกให้ทางนางลือเนี่ยนะคะ สรุปสำนวน มีความเห็นสมควรสั่งฟ้องส่งไปที่อัยการเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ไม่ต้องรอว่าดิฉันไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่รับทราบ การโทรไปของดิฉันก็คือดิฉันรับทราบแล้วว่ามีการกล่าวหา เพราะฉะนั้นก็เอาตรงนั้นไปประกอบแล้วก็ส่งอัยการไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ส่งอัยการแล้วจะได้รอดักรวบอียานที่สนามบิน เอาตามนั้นค่ะ แล้ว คุณวีรศักดิ์รู้หรือเปล่าคะ รู้ นี่จะบอกให้ก็ได้นะ ก็แค่ คุณคิดบ้างไหมว่าทำไม เขาถึงขอเปลี่ยนเจ้าพนักงาน ทำไมเขาถึงไม่ไว้ใจเจ้าพนักงานคนแรก แล้วคนแรกทำไมถึงยอมให้เปลี่ยน เพราะเขารู้อยู่ว่าเขาทำอะไรลงไป เขารู้อยู่ว่ามันมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น คุณวีรศักดิ์ บอก เจ้าพนักงานไปเลยก็แล้วกันว่าเนี่ยดิฉันบอกไปเลยว่าการที่โทรไปคือดิฉันรับรู้แล้วมีข้อกล่าวหาแต่ดิฉันยังไม่ไม่ไม่ต้องรอดิฉันไปเซ็นก็ได้ฟ้องไปเลยค่ะตามสะดวกค่ะเอาตามที่ชอบที่ชอบนะคะชอบตรงไหนก็ทำกันไปตรงนั้นนะคะตามสะดวกค่ะ
และน้องยานขอเตือนน้องยานนะน้องยานก็คือเบาได้ก็เบา ไอ้สิ่งที่น้องยานทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนักเลย อย่าลืมสิบอกว่าพี่เสือเนี่ยนะ รู้ทุกเรื่องของน้องยาน จะมาบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือจะมีวุฒิภาวะหรือจะมีการศึกษามากกว่า น้องยานไปสืบประวัติให้ดี ว่าพี่เสือเป็นแบบไหน แล้วแล้วก็ขอเตือนพวก เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ แต่ไปสนับสนุนเม้นต์อ่ะและมีการไปพาดพิงคนอื่นไปด่าทอว่าพาดพิงคนอื่นเนี่ย ไปนึกดูให้ดีว่ามันมีความผิดไหม
ตลกนะคะมาถึงวันนี้แล้ว กลายเป็นคุณวีรศักดิ์มาบอกดิฉันว่า เบาได้ก็เบา จำตอนที่คุณในช่องเปิดเพลงไอ้เสือ วี หนึ่ง วี สอง วี อะไร ทั้งหลายเนี่ยที่คุณปิดช่องไปแล้วแล้วก็อ้างว่า ติดแดงติดแดงถูกลบช่อง จริงๆไม่ใช่ค่ะคุณปิดช่องไปเพราะมันมีคอมเมนต์ที่คุณ ด่าทอสาวิตรีคุณกับคุณรอนพูดถึงเรื่องสาวิตรีพูดถึงอะไรกันสารพัดสารเพ ตอนนั้นดิฉันบอกคุณอย่างนี้เหมือนกันว่าพอเถอะ คุณก็ไม่หยุดมันจึงมีวันนี้เพราะฉะนั้นการที่คนอย่างคุณ จะมาบอกว่าเบาได้ก็เบาไม่ค่ะ กูหนักค่ะ กูเบาไม่เป็นค่ะ กูหนักค่ะ น้ำหนักกูเกินห้าสิบกิโลนี่ไม่เบาแล้วค่ะ แต่ฟังฟังในบางช่วงเหมือนกับอยากเจรจาเนาะแต่ไม่ค่ะ คุณอยากพูดอะไรคุณพูดไป เราว่ากันไปตามกฎหมายคุณ เรียกร้องให้กฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ เราก็ไปว่ากันตามนั้นค่ะ อย่ามานั่งเกลี้ยกล่อมเบาได้ก็เบาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องเตือนใคร หัดเตือนตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เรื่องของน้องยานพี่เสือรู้หมดอู้หูย เรากับดิฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณมีอีกช่องหนึ่งถึงชื่อโกพัก คนทางใต้คนมีเชื้อจีนเขาจะเรียกว่าโกค่ะอย่างโกดำบางคนจะเรียกโก้เรียกโก โก้ดำ ที่ในดำน้ำหยดสวนอยู่ตรงกันข้ามรู้จักกันกับครอบครัวดิฉันอยู่ อย่างนี้เหมือนกันค่ะคุณชื่อโกพักเพราะคุณไปอยู่ทางใต้มาน่าจะเป็นภูเก็ตไปทำไมคะ หลบอะไรไปหรือเปล่าเอ่ย ไปทำไมคะ <laughs> ดิฉันไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกค่ะไม่ค่อยรู้ โดยเฉพาะเรื่องบางอย่างเรื่องชั่วๆเร็วๆเรื่องสารเร็วๆเรื่องชาติชั่วไม่ค่อยอยากรู้ค่ะ ไม่ค่อยอยากรู้